พี่น้อง มื้อนี้สิมาเฮ็ดน้ำยาขนมจีนพี่น้อง เป็นน้ำยาป่าพี่น้อง แบบแซ่บๆ เลยพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดถูกใจเด้อ กดติดตามให้กันเด้อ โอ้ยพี่น้อง อันนี้ผมต้มตีนไก่ไว้แล้วเด้อเนี่ยเด้อ ตีนไก่งามๆ พี่น้อง อันนี้ปลาดุกนาพี่น้อง ปลาดุกนา เอาไว้เฮ็ดน้ำยาเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวใส่เครื่องก่อนเด้อ ใส่กระชายเข้าไปพี่น้อง กระชายกับน้ำยาเนี่ย ตามสูตรเลยพี่น้อง น้ำยา ตะไคร้ ขิงพี่น้อง ข่าพี่น้อง ข่า นี่ก็หัวหอม ให้มันหอมเนี่ย แล้วก็รากผักชีจักหน่อย หมากพริก พี่น้อง เดี๋ยวถ่าเบิ่งซะก่อนเด้อ เดี๋ยวถ่าให้มันเดือดอีกจักหน่อยพี่น้องเอ้ย ปิดฝาหม้อไว้ครับ พี่น้อง ปลาเฮาเดือดแล้วพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปเฮาเอาปลาไปตำก่อนเด้อ ปลามาแกะก้างออกแล้วก็เอาไปตำคือแจ่วบ้านเฮาน่ะ ปลาดุกเด้อ เนื้อแซ่บๆ พี่น้อง เนื้อปลาดุกนี่แหละแซ่บกว่าหมู่แล้ว เฮ็ดน้ำยาป่านะ มักขนาดเลยเนื้อปลาดุก มันแบบมันๆ แซ่บๆ นะ โอ้ย ฮ้อนพี่น้อง พี่น้อง เดี๋ยวเอาไปตำแจ่วก่อนเด้อ เดี๋ยวปิดฝาไว้ก่อน อันนี้ก็ได้ มา มันต้องแกะก้างก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ถ่าจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้อง โอ้ย เดือดปุดๆ บัดนี้จะเอาเครื่องมาตำเด้อบัดนี้ โอ้ย ฝาหม้อฮ้อนแล้ววะ อันนี้ปลาแกะเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เหลือแต่ก้าง อันนี้เอาแต่เนื้อเด้อ มา ตักเอาเครื่องออกมาบาดนี้ เอาไปตำ ตักยากจังเลยพี่น้อง เครื่องต้มรวมแล้วบาดนี้
ต้มรวม มิดเลยต้มเครื่อง <laughs> เครื่องอะไร
อ่ะพี่น้องได้ส่ำนี้ ส่ำนี้แหละหมดแล้ว มาเดี๋ยวเอาไปตำกันเด้อพี่น้อง หรือว่าไปปั่นก็ได้มันจะง่าย แม่บ้านเพิ่นว่าเพิ่นสิปั่นเอา เหมือนว่าเพิ่นขี้คร้านตำ มาเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมาปั่นเครื่องก่อนพี่น้อง โอ้ย เดือดคักพี่น้อง โอ้โห ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ใส่เครื่องเด้อบัดนี้เด้อ บ่ได้ตำพี่น้อง บ่ได้ตำ ปั่นเอาเลยพี่น้อง ง่ายๆ สมัยนี้ นี่ โอ้
โอ้
โอ้ย กระเด็นคักแท้วะ โอ้ย กระเด็นเลย เทลงไป
ตอนนี้
ใส่เข้าไปอีก
กระเต้าบ่อันมะละบ่ดี
ใส่เนื้อปลาพี่น้อง เนื้อปลาเฮาเมื่อกี้นี่ อันนี้บ่ได้ตำเด้อพี่น้อง ก็สับเอาเด้อ สับแบบบ่ได้ละเอียดปานใด กำลังพอดี ก้างบ่ต้องเอาลงเด้อ ก้างนี่เด้อ บ่ได้นะ เลจักหน่อย โอ้ แก๊สค่อยแท้วะ เร่งแก๊สจักหน่อย โอ้ย เป็นตาแซ่บบาดนี้ ใส่ปลาแดกพี่น้องเอ้ย นี่ปลาแดกเต็มหนึ่งทัพพี ประมาณนี้แหละ น้ำปลาพี่น้อง หมดพอดีน้ำปลาก็เลย ขวดน้อยๆ โอ้ ว่าน้อยก็เกือบเต็มทัพพีเลยพี่น้อง หมดพอดีเลย เกลือ ใส่เกลือนำพี่น้อง โอ้ย อย่าลงหลายเด้อเกลือเด้อ ส่ำนี้พอ มันสิเค็ม มา น้ำตาลทรายพี่น้อง ประมาณนี้พี่น้อง ตามสูตรเลย เอาว่าแซ่บก็แซ่บนะ ผงนัวพี่น้อง โอ้ย ผงนัว ผู้ใดมักแซ่บหลายก็ใส่หลายเด้อ แซ่บน้อยก็ใส่น้อย ใส่พอๆ กับเกลือเลย เอาบาดนี้เจ้า โอ้ ปรุงเองเฮ็ดเองพี่น้อง พริกแกงพี่น้อง โอ้ ปรุงหลายใช่ปะ ใส่ครึ่งเดียวก็พอ ใส่ครึ่งเดียวพอครับ ประมาณครึ่งเดียวพี่น้อง พริกแกง มาปรุงรสเรียบร้อยพี่น้อง เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดอีกนิดนึงเด้อ จักหน่อยก่อนเด้อ คุเล่คุเล่จักหน่อยก่อน ให้น้ำเดือดจักหน่อย
ปิดฝา
เดี๋ยวปิดฝาหม้อไว้ก่อน ให้น้ำเดือดก่อนครับ แป๊บเดียวครับ มาพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอ้ย เดือดปุดๆ พี่น้อง โอ้ย ฮ้อนคัก โอ้ย ใส่ใบมะกรูด ตบท้ายด้วยใบมะกรูด ต้นหอมผักชี เรียบร้อยพี่น้อง ปิดแก๊ส ยกหม้อออกพี่น้อง พอเลย โอ้ย เป็นจั่งใดเนาะ สี